บรรยากาศกันนะครับ สาวบ้านเขาก็กลมันกันนะครับผม พ่อแม่แม่เอฟซีทางบ้านนั่นละทุกท่านนะครับผม เขาก็ไถมันสำปะหลังกันนะครับผม นี่นะครับ บรรยากาศกันนะครับผม บรรยากาศสวนนะครับผม เหมาะแม่ๆ นะครับผม เอฟซีทางบ้านนั่นละทุกท่านทุกคนนะครับ วันนี้มาอยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับ บรรยากาศกันนะครับผม แดดร้อนนะครับ เอฟซี แดดแรงมากเลยนะครับ นี่นะครับ เสียงรถไถว่าเขาทำอะไรกันนะครับ ไถมันกันนะครับ กลมันสำปะหลังไถมันกันนะครับ เอฟซีทางบ้านนะครับ ทุกท่านทุกคนนะครับผม ที่มาอยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับ ทางนู้นก็คือสวนปาล์มนะครับผม ตั้งแต่เก่าเป็นนานะครับผม ตอนนี้เขาก็ปลูกมันสำปะหลัง ปลูกมันอะไรกันนะครับ เอฟซีเนาะ ทางนู้นเขาก็กลมันกันนะครับผม ทางนู้นนะครับผม เอฟซี ปลูกมันกันนะครับผม เอฟซี นี่นะครับผม นี่ก็คือบรรยากาศกันนะครับผม เอฟซีทางบ้านกันได้นะครับ คนที่มาอยู่ด้วยกันนะครับ มากดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม บรรยากาศกันนะครับผม นี่นะครับผม บรรยากาศนะครับผม ที่อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่เอฟซีทางบ้านนะล่ะทุกท่านทุกคนนะครับ ผักอีหุ่มเขาใครเคยกินกันบ้างครับ เอฟซีเคยกินกันไหมครับ ผักอีหุ่มแกงก็อร่อย ลวกก็อร่อยนะครับผม เอฟซี นี่นะครับ มีชะอมผักเนานะครับผม เอาไว้ทอดใส่ไข่นะครับ มีผักเนานะครับผม ทอดใส่ไข่นะครับ บรรยากาศกันนะครับผม พ่อพ่อแม่แม่เอฟซีทางบ้านนะล่ะทุกท่านทุกคนนะครับ ที่มาอยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับ มาติดตามคลิปนี้ให้มากดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ฝากช่องโจ้สายลุยนะครับ บรรยากาศกันนะครับ นี่เขาก็กลมันกันนะครับ นี่บรรยากาศนะครับ ใบยางป่งแล้วนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศกันนะครับผม พ่อพ่อแม่แม่เอฟซีทางบ้านนะล่ะทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ คนที่มาอยู่ด้วยกันที่มาติดตามคลิปนี้ที่มากดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ฝากกันด้วยนะครับผม ฝากช่องโจ้สายลุยด้วยนะครับผม ช่วยให้มาติดตามคลิปนี้ ช่วยมากดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม นี่ครับ วันนี้สาวบ้านเขาก็กลมันสำปะหลังกลมันกันนะครับผม พ่อพ่อแม่แม่เอฟซีทางบ้านนะล่ะทุกท่านทุกคนนะครับ วันนี้มาอยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับ เดินเดินถึงแก้งเลยนะครับ ว่าจะถึงแก้งอยู่แล้วนะครับ รีบไปลงคลิปกันนะครับผม พ่อพ่อแม่แม่เอฟซีทางบ้านนะล่ะทุกท่านทุกคนเนี่ยนะครับ ผมที่มาอยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับ ช่วยกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ช่วยมาติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับผม เอฟซีทางบ้านนะล่ะทุกท่านทุกคนนะครับ วันนี้มาอยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับ ทางนู้นก็คือหลังภูนะครับผม เอฟซีเนาะ ทางนู้นก็คือหลังภู หลังภูนะครับผม ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ทางบ้านน่ารักทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ ที่มาอยู่ด้วยกัน ที่มาติดตามคลิปนี้ ที่มากดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ จากช่องโจ้สายลุยนะครับ ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ทางบ้านน่ารักทุกท่านทุกคนนะครับ ที่มาอยู่ด้วยกัน ที่มาติดตามคลิปนี้ มากดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม มาเจอกันนะครับผม เดี๋ยวสักครั้ง เดี๋ยวเก็บพระอาทิตย์ตกดินให้ FC ได้ดูกันนะครับผม ขอมาจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ กดไลค์ กดแชร์ กดไลค์ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ฝากช่องโจ้สายลุยด้วยนะครับผม FC ทางบ้านน่ารักทุกคนนะครับผม ที่มาอยู่ด้วยกัน ที่มาติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับ บรรยากาศกันนะครับผม FC ทางบ้านน่ารักทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับผม ขอมาจบคลิปเพียงแค่นี้ กดไลค์ กดแชร์ กดไลค์ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ